ครับผมก้องฟ้า 5G นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการ เข้าประชุม Zoom นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะรัชนีกรนะคะติดต่อจากบริษัททรูค่ะขออนุญาตรบกวนเวลาลูกค้าสักครู่ค่ะ
เข้าประชุม Zoom นะครับประชุม Zoom ตัวนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะหนูโทรมาสอบถามลูกค้าที่ใช้ซิมทรูนะคะว่าปัจจุบันนะคะอยู่ที่บ้านลูกค้าติดตั้งอินเทอร์เน็ตหรือว่าโทรศัพท์ที่บ้านแล้วหรือยังคะปัจจุบัน
แล้วก็ ประชุม Zoom
อ๋อมีแล้ว
ก็เป็น New Meeting นะครับ
แล้วปัจจุบันนะคะลูกค้าเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่แบบไหนคะ
New Meeting ตัวนี้เป็นชื่อเป็นห้องเรานะครับ
เล่นกันกี่คนคะลูกค้า
อันนี้ห้อง เข้าห้องเดิมนะครับเราก็ไปที่ Start
ปัจจุบันเล่นกันอยู่กี่คนคะ
Start Meeting นะครับพอ Start Meeting เสร็จแล้วเราก็จะเชิญคนนะครับ เชิญเพื่อนเรา
แล้วลูกค้าได้สนใจติดตั้งอินเทอร์เน็ตอะไรล่ะคะตัวนี้
เราจะเชิญเพื่อนเรานะครับ
อ๋อ
ตัวนี้สลับกล้อง
อ๋อใช่ไหมคะ
เชิญเพื่อนเราก็ไปที่คำว่า
จ้ะเดี๋ยวได้ยินแล้วราชนิกร ค่ะได้ยินแล้วค่ะได้ยินแล้วราชนิกรไม่รบกวนสายค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ตัวนี้นะครับ
โอ้ยแถววัดป่าหนองแคค่ะคิดถึงวัด
Participant ตัวนี้ครับ นะ ที่เป็นรูปคนเมื่อกี้นะครับแล้วก็ invite ก็ copy link นะครับ ตัวนี้ครับ copy link copy เสร็จแล้วให้ส่งไปที่ LINE นะครับ เราก็ส่ง LINE ให้เพื่อนนะครับ ส่ง LINE ไปให้เพื่อน นะครับคลิกส่ง นะครับ
เนี่ย อ่าอือหือ ใช่ ค่ะ
ทีนี้เราก็ เวลาเพื่อนรับสายนะครับ เพื่อนก็คลิกลิงก์ของเรานะครับ คลิกลิงก์ของเรา ให้ลูกค้ากดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ครับ แล้วก็ เปิดวิดีโอ
ทำอะไร